สวัสดีจ้าพี่น้อง มีแม่ผู้ใดเป็นคือแม่ข่อยบ่น้อจ้า <laughs> ทั้งเว้าทั้งอยากหัวน้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นข่อยซื้อหมูสามชั้นมาเนาะจ้ะ เอามาเฮ็ดหยังล่ะนาง ข่อยเลยตอบเพิ่นว่าจะเอามาเฮ็ดหมูกรอบจ้าแม่ เดี๋ยวกลับมาเฮ็ดเอง เดี๋ยวไปธุระจักคราวก่อนซั้นดอก เพิ่นคงสิย้านลูกสาวเพิ่นเมื่อยเนาะจ้ะ ข่อยกลับมาฮอดข่อยก็เห็นในสภาพนี้เลยจ้ะ ต้มจนเปื่อยจ้า <laughs> เอ้า ในเมื่อเฮ็ดแล้วนะจ้ะ ลงทอดเลยจ้ะ เป็นหยังก็เป็นจ้า <laughs> ทอดไปทอดมา เหลืองเข้าเหลืองเข้าจ้ะ บ่กรอบบ่ฟูเลยจ้า <laughs> โอ้ย จะออกมาเป็นสภาพใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เอาทอดไปเบิ่งหามันฟูจ้า แฮ่งทอดก็คือเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะ บ่ยอมกรอบเลยจ้ะ จนจะไหม้ถิ่มแล้วจ้า บ่ยอมฟูจ้ะ โอ้ย เว้าผิด <laughs> ข่อยก็พอข่อยลิ้นพันอยู่จ้ะ พอทอดเสร็จแล้วเนาะจ้ะ เอาขึ้นมา ก็เป็นสภาพนี้ละจ้า หมูกรอบกลายเป็นแคบหมูจ้า กลายพันธุ์แล้วจ้า <laughs> ก็หน้าตาเป็นตากินอยู่จ้า แต่ก็บ่ได้ถิ่มเด้อจ้า ลิโตนแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เนาะจ้ะ ก็เลยเก็บไว้ถ้ากินกับส้มตำแซ่บๆเนาะจ้ะ ก็แซ่บก็กรอบของแกอยู่จ้า จะเล่าหมักอีหยังให้เนาะจ้ะ <laughs> จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบาย